Y2K คืนวุ่นวายต้อนรับศตวรรษใหม่ สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพโดยช่องที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่แสนจะสุดปังที่ดูจบแล้วต้องหันมาคิดต่อ โดยในวันนี้ครับเรามีหนัง comedy สุดแสบที่ผสมผสานความวุ่นวายจากปรากฏการณ์แห่งยุคสหัสวรรษมาฝากกัน กับเรื่อง Y2K โดยหนังที่จะพาเราย้อนกลับไปในวันที่ 31 ธันวาคมปี 1999 ซึ่งคนทั่วโลกครับต้องกังวลว่าเทคโนโลยีจะล่มสลายเมื่อเข้าสู่ปี 2000 และตัวหนังของเรื่องนี้ครับจะเล่าถึงกลุ่มวัยรุ่นที่เริ่มต้นค่ำคืนด้วยปาร์ตี้อันแสนสุดมัน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อระบบคอมพิวเตอร์ทั่วโลกล่มสลายจริงๆ พวกเขาต้องหาทางเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและอันตราย พร้อมกับเรียนรู้บทเรียนชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเขาไปตลอดกาล ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมสปอยหนังและเรื่องราวที่แสนจะสุดป่วนกับทั้งตลกและตื่นเต้นและอบอุ่นหัวใจกันได้เลยครับกับเรื่อง
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
Y2K คืนวุ่นวายต้อนรับสหัสวรรษใหม่ โดยในตัวหนังครับเริ่มต้นเมื่อเอลี่เด็กหนุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ได้เปิดโปรแกรมยอดฮิตในยุคนั้นอย่าง AIM ที่คุยกับเพื่อนซี้ของเขาอย่างแดนนี่พร้อมกับส่งข้อความหารอร่าสาวที่เขาแอบชอบมาโดยตลอดโดยลอร่าครับเป็นคนฉลาดและกล้าทำอะไรที่ไม่เหมือนใคร เธอเซอร์ไพรส์เอลี่ด้วยการโชว์วิดีโอที่เธอแอบแฮ็กเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน เพื่อสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ มันซึ่งแปลกและตลกทำให้เอลี่หัวเราะหลุดออกมา และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความสนุกและความปั่นป่วน และเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล โดยเอลี่และแดนนี่ครับวางแผนที่จะใช้คืนส่งท้ายปีเก่าด้วยกันอีกครั้ง เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา ทั้งสองเป็นเสมือนคนนอกที่ไม่ค่อยมีเพื่อนในกลุ่มของสังคม จึงเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแทนที่จะไปปาร์ตี้ โดยพวกเขาครับได้แวะไปที่ร้านวิดีโอร้านที่พวกเขาชอบไปนั่งคุยเล่นกับการเรนจ์ผู้จัดการสายชิลที่ดูเหมือนจะอยู่ในโลกของตัวเอง โดยการเลนจ์ครับเป็นพวกชอบปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสิ่งที่ทำให้ลอยๆ และชอบพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดแบบไม่หยุด แดนนี่เลยเผลอไปร่วมแจมและสูดอารมณ์สบายๆของการเรนไปด้วย แต่หลังจากที่พวกเขาออกจากร้านครับทุกอย่างก็กลับมาราบรื่นเหมือนเดิม พวกเขาโดนฟาคัส สเก็ตพังจอมป่วนและแก๊งของเขาครับเข้ามาป่วนประสาท แถมยังหาวิธีแกล้งให้ทั้งสองอับอายอีกต่างหาก โดยคืนนี้ชักเริ่มจะไม่น่าเบื่อเหมือนเดิมที่คิดไว้เสียแล้วโดยหลังจากที่เจอเรื่องอันสุดแสนจะวุ่นวายมาครับ เอลี่และแดนนี่ก็แวะไปที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ก็เจอกับรอร่าและกลุ่มเพื่อนๆของเธอ ที่กำลังพยายามจะแอบขโมยเหล้า โดยรอร่าครับเห็นเอลี่และเข้ามาคุยด้วย โดยเธอและเพื่อนๆจะมีแผนที่จะไปปาร์ตี้คืนนี้ ซึ่งจัดโดยซ็อกเกอร์หรือว่าคริสเพื่อนร่วมโรงเรียนที่ขึ้นชื่อเรื่องจัดงานอันแสนสนุกและสุดเหวี่ยงแดนนี่ครับที่พยายามอยากช่วยเพื่อนซี้สานฝันและพยายามโน้มน้าวเอลลี่ให้ไปงานปาร์ตี้ด้วยกัน เพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสที่เอลลี่ครับจะได้ทำสิ่งที่เขาแอบหวังไว้เสมอนั่นก็คือจูบปีใหม่จากรอร่า โดยจากค่ำคืนที่ดูเหมือนจะสุดแสนธรรมดาครับแต่ในคืนนี้จะกลายเป็นการผจญภัยที่เอลลี่จะไม่มีวันลืมเลย โดยเอลลี่และแดนนี่ครับได้มาถึงงานปาร์ตี้ที่เต็มไปด้วยคนจากโรงเรียนเกือบทั้งหมดฟาคัสก็มาอยู่ที่งานพร้อมกับเพื่อนๆของเขารวมถึงเอสและ CJ หนุ่มเงียบขรึมที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้ากับใครได้ ในขณะที่เอลลี่ครับพยายามจะหาความสุขในงานปาร์ตี้ คริสเจ้าของงานกลับทำตัวแย่กับเขา เพราะรู้ดีว่าแอรี่แอบชอบกับลอร่าและพยายามย้ำให้เอลี่รู้ว่าอย่าคิดจะทำอะไรกับลอร่าโดยเด็ดขาด ส่วนแดนนี่ครับก็ไม่พลาดที่จะทำตัวแสบๆแต่เขาทำตัวเด่นในงานในการเต้นและเล่าเรื่องอันสุดแสนจะอับอายเกี่ยวกับเอลี่ เรื่องที่เอลี่เคยดื่มโค้กที่มีฉี่ของแดนนี่อยู่ในนั้นโดยไม่รู้ตัว เรื่องนี้ครับทำให้เอลี่โกรธเอามากๆ เขารู้สึกว่าแดนนี่ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีเลยสักนิด และความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มจะมีรอยร้าวจากเหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ แล้วพอถึงเวลาเที่ยงคืน ทุกคนในงานปาร์ตี้ต่างได้รับจูบปีใหม่ ยกเว้นเอรี่ครับที่นั่งมองคริสและลอร่าจูบกันอย่างผิดหวัง ทันใดนั้นครับไฟในงานก็เริ่มกระพริบไปมา แล้วเสียงกรีดร้องก็เริ่มดังขึ้นจากชั้นบน หลังจากนั้นครับทุกคนก็รีบวิ่งขึ้นไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อถึงห้อง พวกเขาก็พบกับรารี่ครับเพื่อนของลอร่าที่ดูตกใจกลัวจนสุดขีด โดยเธอเล่าให้ฟังว่าแฟนของเธอถูกโยนออกจากเตียงไฟฟ้า และมีพัดลมเพดานแทงทะลุหัวเขาจนเกือบเสียชีวิต แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นความหวาดกลัวก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว เมื่อรถบังคับคันหนึ่งที่มีอุปกรณ์ robotic ปรากฏขึ้นหน้าผู้ชายคนหนึ่งก่อนที่มันจะเอาไฟแช็กและสเปรย์ผมออกมาและจุดไฟเผาหัวของเขาจนลุกไหม้
เทพ IPTV ออนไลน์ครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีอย่างชุลมุน ในขณะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในงาน เริ่มที่จะโจมตีพวกเขา โดยมีชายคนหนึ่งครับซึ่งโดนเครื่องปั่นทำลายอวัยวะเพศ ในขณะที่เครื่อง VCR ครับก็เริ่มจะขว้างเทปออกมาและชนหัวผู้คนอย่างรุนแรง ในระหว่างนั้นครับเรรี่ถูกเครื่องทามาโกชิเจาะหัวของเขาต่อหน้าต่อตาของลอร่าจนสุดท้ายครับแดนนี่ต้องทุบมันจนแตกเป็นเสี่ยงๆเพื่อหยุดการโจมตี โดยในคืนนี้ครับดูเหมือนเป็นการฉลองปีใหม่ แต่กลับกลายเป็นความโกลาหลที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น โดยคริสครับพยายามที่จะลากลอร่าหนีไปด้วย แต่ลอร่ากลับเลือกที่จะอยู่กับเอลี่และแดนนี่ในงาน ในขณะที่พวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายนั้น คริสที่วิ่งหนีอยู่ได้ไปสะดุดและหัวของเขาก็ถูกไมโครเวฟทำให้สุกจนเสียชีวิตในทันที เอลี่ แดนนี่ และลอร่าจึงตัดสินใจหลบอยู่ในโรงรถของคริสรวมกับเฟอร์คัส เอส และซีเจ โดยพวกเขาคิดว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย แต่ฟาคัสครับยังคงทำตัวป่วนประสาทอยู่เสมอ จนแดนนี่ทนไม่ไหว เขาจึงตัดสินใจเผชิญหน้าและด่าฟาคัสที่คอยกลั่นแกล้งเขาและเอลี่มาโดยตลอด แล้วทันใดนั้นเองครับหุ่นยนต์ที่ประกอบด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชิ้นก็พุ่งเข้ามาในห้อง แล้วแทงแดนนี่ผ่านอกทำให้เขาล้มลงในขณะที่เลือดไหลออกมาอย่างน่าสยดสยอง โดยทั้งกลุ่มครับพยายามจะกันหุ่นยนต์เอาไว้ไม่ให้เข้ามาในห้อง ในขณะที่เอลี่คุกเข่าข้างแดนที่กำลังจะเสียชีวิต แดนบอกกับเอลี่ให้สู้ต่อไป และยังกระซิบเขาเกี่ยวกับถุงยางที่เขาเก็บเอาไว้ เพื่อใช้ในกรณีที่เอลี่โชคดีได้อยู่กับลอร่า ในที่สุดครับเอลี่ก็ต้องทำใจและจากไปด้วยน้ำตา ทิ้งเพื่อนรักไว้ข้างหลังในขณะที่เขากำลังเสียชีวิต แล้วเมื่อพวกเขาได้หลบออกมาจากข้างนอกแล้ว ฟาคัสพยายามสเก็ตบอร์ดข้ามเสาไฟฟ้าที่ล้มลง แต่เขากลับหัวล้มและหัวกระแทกพื้นปูนจนเสียชีวิตในทันที เอสเสียใจอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นการจากไปของฟาคัส แต่เธอก็ต้องรวบรวมสติและบอกกับตัวเองว่า พวกเขาต้องเดินต่อไป ตัดภาพมาที่เอลี่อีกครั้งครับเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสที่สูญเสียแดนนี่ไปเขาเปิดใจพูดกับรอร่าว่าตัวเองนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังสลายลงแต่รอร่าก็อยู่ข้างๆเขาและคอยให้กำลังใจในขณะเดียวกันครับ H และ CJ ก็เริ่มผูกพันกันมากขึ้นหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาด้วยกันพวกเขาค่อยๆรู้สึกจากการเป็นเพื่อนที่สามารถพึ่งพากันได้ยามที่ทุกข์ยากเหมือนจะสิ้นหวังทุกคนรู้ว่าต้องก้าวต่อไปข้างหน้าและเอาตัวรอดให้ได้แม้จะสูญเสียและความเจ็บปวดยังอยู่ข้างในกลุ่มเพื่อนทั้งหมดครับได้หนีออกมาในป่าจนถึงที่หลบภัยอยู่ภายใต้การดูแลของโจนัสอดีตแฟนของรอร่าที่นั่นพวกเขาก็พบกับสกาเลตและเพื่อนๆของโจนัสที่เรียกตัวเองว่า The Collective ซึ่งรวมตัวกันเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์บ้าๆที่เกิดขึ้นโดยกาเลตครับสามารถแสดงความเสียใจกับเอลลี่ด้วยการสูญเสียแดนนี่และพยายามที่จะให้กำลังใจแต่บรรยากาศยังคงหมองหม่นโดยไม่นานหลังจากนั้นครับพวกเขาก็พบคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเอลลี่ซึ่งตอนนี้ครับมันมีชีวิตขึ้นมาเองและมีร่างกายเป็นของตัวเอง
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
มันจำเอลลี่ได้และเริ่มทำตัวแปลกๆเมื่อกลุ่มครับพยายามจะให้รอร่าแฮกเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อลองเชื่อมต่อกับเครื่องจักรอื่นๆในเครือข่ายแต่คอมพิวเตอร์ครับกลับกลายเป็นมารร้ายมันจับรอร่าเข้าที่คอและไม่ยอมปล่อยเอลี่จึงพยายามพูดคุยกับมันโดยการสารภาพความรู้สึกที่เขามีต่อรอร่าหวังว่าจะทำให้คอมพิวเตอร์ปล่อยรอร่าไปแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงครับมันก็ไม่ยอมปล่อยจนโจนัสต้องหาวิธีจัดการด้วยการเทน้ำลงบนคอมพิวเตอร์เพื่อทำให้ circuit ของมันช็อตจนมันหยุดทำร้ายของทุกคนได้โดยเหตุการณ์นี้ครับทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าโลกที่เขากำลังเผชิญอยู่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมและพวกเขาต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้ท่ามกลางความโกลาหลนี้โดยในขณะที่ค่ำคืนนี้กำลังดำเนินไปนั้นเอลลี่ครับได้มองหาโจนัสและพยายามกลับมาคืนดีกับรอร่าซึ่งทำให้เอลลี่รู้สึกเหมือนกับว่าความหวังของเขาที่จะได้มีโอกาสได้อยู่กับรอร่ามันยิ่งเลือนลางลงไปเขารู้สึกถึงความผิดหวังและยอมรับว่ามันคงไม่มีทางเกิดขึ้นได้กับเขาอีกโดยท่ามกลางความโศกเศร้าครับกลุ่มเพื่อนก็ถูกโจมตีโดยหุ่นยนต์จากบ้านของคริสที่ตามพวกเขามามันเริ่มทำลายทุกอย่างที่ขวางทางมันแต่กลุ่มต้องต่อสู้กันอย่างสุดชีวิตเอลี่และซีเจก็หลบหนีจากการโจมตีอย่างแสนชาญฉลาดในขณะที่กาเลตครับตัดสินใจที่ใช้วิธีสุดโต่งเพื่อข้ามผ่านโดยการกินยาจำนวนมากและยืนตรงที่จะวิ่งเข้าไปหา robot พร้อมอาวุธแต่วิธีนั้นครับก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยเมื่อกาเลตครับถูกหุ่นยนต์ตัดแขนและตามด้วยการตัดหัวในขณะที่ความโกลาหลเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็รีบหนีหลบไปในห้องน้ำที่พกพาที่เหมือนจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแต่ระหว่างที่เอลลี่เกือบจะถูกหุ่นยนต์ดึงออกจากห้องน้ำนั้นรอร่าก็ดึงเขาเข้าไปได้ทันเวลาโดยห้องน้ำพกพานี้ครับก็กลิ้งลงจากเขาผ่านเนินเขาและตกลงไปในทะเลสาบในขณะที่เอลลี่ครับเกือบจะมีโอกาสได้จูบกับรอร่าแต่ทุกอย่างก็พังทลายลงอีกครั้งจูบที่เอลลี่หวังมาตลอดก็หลุดลอยไป โดยกลุ่มเพื่อนครับที่เดินทางไปยังเมืองและมาถึงร้านวิดีโอที่พวกเขาหวังว่าจะพบท่ามกลางความโกลาหลเมื่อพวกเขาเข้าไปในร้าน พวกเขาก็พบกับผู้รอดชีวิตจากโลกเก่านั่นก็คือเฟร็ดดิสนักร้องนำจากวง Limp Bizkit ที่พยายามปรากฏตัวขึ้นในบทบาทของตัวเองโดยเฟรดครับได้พูดถึงความสูญเสียที่เขาได้รับจากการที่เพื่อนร่วมวงของเขาถูกฆ่าเสียชีวิตจนหมดแล้วยกเว้นเวสเบอร์แลนด์และเขาได้ยอมแพ้ต่อความจริงที่โลกนี้กลายเป็นเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง เอชที่เป็นแฟนตัวยงของ Limp Bizkit และวงดนตรีที่มีแนวทางคล้ายๆกันได้ให้คำพูดที่ปลุกใจให้เฟรดและคนอื่นๆรู้สึกมีความหวังอีกครั้งพร้อมทั้งกระตุ้นให้เขาลุกขึ้นสู้ต่อไปโดยในช่วงเวลาที่ความรู้สึกพุ่งสูงขึ้นนั้นกลุ่มเพื่อนนะครับได้ตัดสินใจปลดปล่อยความเครียดด้วยการทำลายร้านวิดีโอซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเจ็บปวดและความสูญเสียที่ทุกคนพากันรู้สึกถึงสถานการณ์ที่ไม่อาจควบคุมได้ในโลกที่ต้องเผชิญนี้แต่อย่างน้อยทุกคนก็ได้มีช่วงเวลาที่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกมาหลังจากนั้นครับทุกคนก็ตัดสินใจไปที่โรงเรียนมัธยมที่ตอนนี้กลายเป็นที่หลบภัยของผู้รอดชีวิตจากการโจมตีของเครื่องจักรโดยมีผู้รอดชีวิตรวมถึงพ่อและแม่ของเอรี่โรบินและฮาวเวิร์ดที่ถูกจับมาโดยเครื่องจักรกลโดยพวกเขาค้นพบว่าแมลงที่ควบคุมเครื่องจักรทั้งหมดนี้มีแผนที่จะเชื่อมต่อกับมนุษย์กับโลกดิจิทัลโดยการทำให้จิตใจของมนุษย์ถูกย้ายไปยังความเป็นจริงที่เกิดจากระบบดาวเทียมทำให้มนุษย์ตกอยู่ในสภาวะสมมุติและสูญเสียอิสรภาพไปตลอดกาลโดยลอร่าครับได้คิดค้นรหัสทำลายที่สามารถจะใส่เข้าไปในตัวเครื่องจักรของแมลงนั้นแต่พวกเขาต้องหาวิธีที่จะหลบเลี่ยงเครื่องจักรที่คอยป้องกันและเข้าถึงการทำลายของมันโดยในระหว่างที่กลุ่มนะครับพยายามจะหาทางเข้าถึงรหัสทำลายนั้นกลับมีเครื่องจักรขนาดเล็กครับที่ยิงแผ่นดิสออกมาทำร้ายพวกเขาและ CJ ก็ถูกฆ่าจนเสียชีวิตโดยเครื่องจักรความเสียใจยังคงทับถมในใจของทุกคนแต่พวกเขาก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อหยุดแผนของแมลงและกอบกู้มนุษยชาติจากการตกเป็นทาสของโลกดิจิทัลที่ไร้ชีวิตเอลี่ครับได้เดินไปข้างหน้าพร้อมกับเฟสและเอชเขาพยายามจะพูดถึงสิ่งที่เขาได้ประสบในคืนนั้นแต่ในระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่นั้นเขาก็ได้สารภาพให้เชอริลครับฟังว่าแดนนี่ลูกชายของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเอลลี่ครับพยายามทำให้ทุกคนตั้งใจฟังในช่วงแรกของการพูดแต่เมื่อเขาจบการพูดด้วยคำพูดที่เกี่ยวกับการเป็นมนุษย์มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูตลกและขาดความลึกซึ้งทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาทำตัวน่าขำจนเกินไปแล้วเมื่อเขาครับทำลายความเงียบและความตึงเครียดนั้นเอลี่ก็หันไปหารอร่าและทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าค้นหาหมายเลขของเมนเฟรมหลักของระบบโดยหลังจากนั้นครับเอลี่และลอร่าก็ตามหาเมนเฟรมหลักของแมลงจนพบและมันก็เริ่มเยาะเย้ยทั้งสองด้วยแผนการที่จะทำให้มนุษย์ทั้งหมดตกเป็นทาสของมันลอร่าพยายามจะใส่รหัสทำลายแต่แมลงกลับใช้กระแสไฟฟ้าโจมตีเพื่อขัดขวางเขาในขณะที่พวกเขาต่อสู้กันนั้นเอลี่ก็จำได้ถึงถุงยางอนามัยที่แดนนี่เคยให้เขาและเขานำมันมาหุ้มรหัสทำลายแล้วใส่เข้าไปได้สำเร็จพร้อมกับทำให้แมลงนั้นหยุดทำงานและเครื่องจักรทุกตัวก็เริ่มพังทลายลง การคุกคามของโลกดิจิทัลที่ควบคุมโดยมนุษย์ก็สิ้นสุดลง มนุษยชาติครับเพิ่งได้รับการช่วยเหลือจากการโจมตีของเครื่องจักรและเอลี่ก็กลับไปหาพ่อและแม่ของเขา เขาบอกกับเชอริลและแดนนี่ว่าเป็นฮีโร่ที่ช่วยพวกเขารอดมาได้ และแนะนำให้พ่อแม่ของเขารู้จักกับโจนัสและเพื่อนๆของเขาที่ตอนนี้เป็นเพื่อนใหม่ของเอลี่ ในที่สุดครับเอลี่และลอร่าก็ได้จูบกันนอกบ้านหลังจากผ่านอุปสรรคมามากมาย โดยใน 5 ปีต่อมาครับ เอลี่ ลอร่า และเอสกำลังจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย พวกเขาเข้าไปที่หลุมศพของแดนนี่เพื่อให้เกียรติแดนนี่ โดยเอลี่ฝาก figure การ์ตูนแอคชั่นของแดนนี่ไว้ในหลุมฝังศพ หลังจากนั้นครับเมื่อพวกเขากำลังจะจากไป iPod ของเอสครับก็เริ่มมีปัญหาหรือ glitching และหน้าของแมลงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหัวเราะที่แสดงถึงความชั่วร้าย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับสปอยหนังเรื่อง Y2K คืนวุ่นวายต้อนรับสหัสวรรษใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะให้เราพาไปสปอยหนังเรื่องไหนอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อติดตามและให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ